สิ่งแรกก็คือจะต้องมีความเข้าใจ แล้วก็อีกประการก็คือเรื่องของการให้เกียรติกัน และที่สำคัญที่สุดให้อภัยซึ่งกันและกัน ทั้ง3สิ่งนี้จะนำพาไปสู่ครอบครัวที่มีความสุขและความรักที่ยั่งยืนนะครับ
It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게.
ขอบคุณสำหรับ 8 ปีที่ร่วมทางเดินกันมา จากนี้ก็จะขอจับมือเดินด้วยกันต่อไปนะฮะ
อยากให้พี่คิวดูแลตัวเองเยอะๆ ทำงานหนักก็คือหาเวลาพักผ่อน ไม่ต้องเครียดค่ะ จะได้แข็งแรงแล้วก็ไม่ป่วย
Beautiful life, beautiful day. 너의 기억에서 내가 살 텐데. Beautiful life, beautiful day. 내 곁에서 머물어줘. Beautiful my love.
ก็รักพี่คิวเสมอ แล้วก็จะอยู่ข้างๆจับมือกันไปตลอดเลยค่ะ
Beautiful life.
มีความสุขเราก็จะสุขด้วยกัน ไม่ว่าทุกข์เราก็จะฝ่าฟันไปด้วยกัน เราจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นด้วยกัน แล้วก็ฝากดูแลตัวผมในอนาคตต่อจากนี้นะฮะ <laughs> แล้วก็อย่าดุผมมาก
Beautiful day. 미치도록 널 사랑했었던 날. Beautiful life, beautiful day. 너를 잃고 싶지 않아. Beautiful my love, beautiful your heart. It's beautiful life. 세상에 너와 닮은 추억이 보던 그런
ก็ยินดีด้วยมากๆค่ะ เห็นมาตั้งแต่ตอน <laughs> extern เลยอะค่ะ ก็นานมากแล้ว ยินดีด้วยมากๆค่ะค่ะ
ปุณก็เห็นพี่แพรวมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่ที่มีความสุขค่ะ
Life, sorrowful day. 슬픔을 이기지 못하는 내게 Sorrowful life, sorrowful day. 내 곁에서 떠나지 마. 추억 속에 내가 살지 않도록. It's beautiful life.
เป็นทุกอย่างในชีวิตของผมแล้วฮะตอนนี้ก็คือเวลาต้องตัดสินใจอะไรก็เหมือนเป็นคู่คิดต้องปรึกษาแพรวทุกอย่างครับ
Wrap me up in all you. I want you in my arms, oh let me.
ก็จริงๆก็ประทับใจในความซื่อสัตย์ของพี่คิวตั้งแต่ 5 ปีแรกเหมือนที่บอกค่ะว่าอยู่ต่างจังหวัดกันก็ไม่เคยมีอะไรให้แพรวต้องกังวลเลย พี่คิวก็ตามใจแบบตามใจเกือบทุกอย่างเลย
I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into.
ขออวยพรให้แพรวกับพี่คิวค่ะ มีความสุขกับชีวิตคู่ แล้วก็มีน้องให้มอคค่าไวๆนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขกับงานวันนี้นะคะ ขอให้กินอิ่ม แล้วก็ถ่ายรูปเล่นอย่างสนุกสนานไปพร้อมๆกับเราสองคนนะคะ
Fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you.
ขอขอบคุณเจ้าบ่าวด้วย <laughs> ที่วันนี้มาเป็นคู่ชีวิตให้แพรวแล้วก็ยิ้มเกือบตลอดทั้งงานนะคะที่แบบปกติเขาก็ไม่ค่อยยิ้มเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ